พ่อบุญนำสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
มื้อนี้มาตามความฝันพ่อบุญนำโค้งสุดท้ายได้ยินข่าวว่าฝันดีพี่น้องแดนลอยมาเลย <laughs> แม่ตุ้ยเปิดไปเปิดกล้องยังฝันจั่งใดพ่อเว้า เอฟ ซี ฟังนำแหน่
ตั้งแต่มื้อบอกเลขฝันออกไปหั่น ฝันได้อยู่แต่กับเด็กน้อยแม่ยิงเว้ย
เดี๋ยวหนูแทรกจักหน่อยก่อนมื้อนั้นพ่อเว้าหยังก็คือมันเลขสี่ศูนย์ศูนย์สี่บ่
แม่น
ออกลาวแหมเขาเจ้าคอมเมนต์มาเลขพ่อบุญนำออกลาวแล้วสี่ศูนย์พะนะข้างล่างแหมเป็นหยังคือเป็นแนวนั้น
ชอบออกลาวอืมอืม อืมมันสอบเป็นตัว
อืม แล้วก็ฝันเกี่ยวเด็กน้อยอีก
ถ้า ฝันเจอเด็กน้อยได้มาจูงแขนจูงหยังเขามาเล่นนำอืมในส่วนนี้ก็มั่นใจอยู่ว่าเลขเลขเข้ามั่นใจที่ให้ไปศูนย์หนึ่งสี่แต่ว่าโตของมันขึ้นหนึ่งสี่สี่หนึ่งเลย
อืม
เออซุ่มมันสี่ศูนย์ซุ่มสี่สี่ให้เป็นตัวกันไว้บานนี้พอดีมื้อนี้ที่อันได้เอ้ยไว้แล้วก็มาขอเลขต้นไม้ให้เพิ่นให้บ่หลายดอกดีปัญญากับไอ้ผู้ทุนบ่หลายอืมเพิ่นให้ก็เห็นเป็นผู้เห็นวันต่อไปหนึ่งสองตัวเดียวเลขต้นไม้มื้อนี้แล้วก็ตรงพอดีกับเลขลูกสาว
เลขต้นไม้
อืมเลขลูกสาวบอกก็ว่าสิบสอง
คือได้ยินข่าวว่าลูกสาวถูกบ่พ่องวดที่ผ่านมานี่
เพิ่นถือมันเก้าศูนย์สามมันก็ซื้อคือกันตอนให้ศูนย์สามคือกันล่ะเลขไอ้ที่ให้ไปหันมันผันอยู่ทางใน
อืม ลูกสาวถูกเก้าศูนย์สาม
เออได้โตด
แล้วงวดนี้ลูกสาวลูกสาวให้ตัวใด
ให้ให้สามตัวอันคือให้ศูนย์สามห้าให้ เอฟ ซี ไปตัดเอาสองตัวให้สิบสองตัวเดียว
เอาเพิ่นให้ทั้งสามตัวสองตัว
แมนศูนย์สามห้า
ศูนย์สามห้าเลขสองตัวกับหนึ่งสอง
หนึ่งสองตัวเดียว
เอาคือตรงกันกับเลขต้นไม้
จังว่ามันมันตรงกันเลขต้นไม้กับสัตว์ได้บ่บ่เงินบ่สัตว์
อื ม อืม
ที่โตมันใจทั้งฝันทั้งเลขขอทั้งเลขฝันมันใจอีหลีใส่ไปเลยสิบสองกับสิบสี่เลขอยู่บ่ได้อดืบ่ได้
อ ม
อือ สิบสี่มอเตอร์ไซค์บ่
กะ
ก็คลิปแรก
ไอ้เลขฝันที่
อืม
สิบสอง
ให้ศูนย์หนึ่งสี่เห็น
กับสิบสี่คลิปแรกของเพิ่นน่ะเด้
เออ
ศูนย์หนึ่งสี่ที่ตัดให้หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์มันได้ออกแล้วนั่นเด้
อืมแล้วหนึ่งศูนย์ที่ตัดไปอันนี้ขึ้นเด่นให้เลยหนึ่งสองกับหนึ่งสี่ สี่สี่อันซุ่มหมู่นั่นคือเป็นไห้เป็นเลขกันใครผู้ใดทุนหน่อยทุนบ่หลายก็ใส่สิบสองกับสิบสี่นี่ล่ะแต่กลับไว้น้ำแน่ล่ะมันสำคัญเด้เลย
ตัวเน้น
หนึ่งสองกับหนึ่งสี่วันเห็นคักเลยล่ะไอ้หนึ่งสองมื้อนี้เลขขอเพิ่น
ตัวเน้นไปกลับบนล่าง
แต่คันผู้ใดอันมีทุนหลายก็เอาใส่เหล้านำมันสอบสอบจังขอเลขย่ำใด
ชอบไปเล่าวก่อน
พอไปเล่าก่อน
แปลกเนาะเลขลูกสาวกับเลขต้นไม้ตรงกัน
ตรงกันไม่ได้หูมาก่อนเลขกับ เอฟ ซี ก็เห็นท้ายให้เบิ่งอยู่เลขต้นไม้
แม่น
หนึ่งกับสองในสัตว์สองในสัตว์ขนาดแล้วเพิ่นไปจบไอ้จุดธูปเสียงท้ายเพิ่นได้เลขสองตัววันก็สองสี่กับมอๆกันนั่นแล้ว
อืม
พิจารณาเอา
สรุปว่าพ่อโค้งสุดท้ายเน้นให้หนึ่งสองกับหนึ่งสี่
แมน
ได้สลากกินแบ่งจักใบแล้ว
ได้ย่างละสองใบ
ต่อไปก็สิจัดเอกชนบ่ค่ะ คือได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาถูกสามหมื่นกว่าถูกคู่เดียวเราบ่บอกไผเลย
ก็บ่คิดว่า
ถูกถูกได้ยินว่าถูกเลขลูกสาวแม่นบ่พ่อ
แมนขนาดเขาบ่ตรงเด้หั่นโตดกับสองโต
อืม
มันมาตรงกันกับเลขที่อันให้ไปหั่นไอ้ศูนย์หั่นเลขต้นไม้เฮาล่ะอันหกศูนย์สามแม่นบ่ล่ะ
จ้า
แล้วบาดนี้พอดีเพิ่นโทรมาว่าฝันเพิ่นก็เลยบอกว่าเก้าศูนย์สามมันก็เข้ากันพอดีเพียงแต่
อืมก็เลยได้เลยได้ทั้งสองตัวสามตัว
เออ แม่น
อืม
คันเฮาสิไปอันบอก เอฟ ซีเทิงไกล
เลขต้นไม้เพิ่นเพิ่นซื้อเป็นเนาะเพิ่นกลับหัว
อืม
หกศูนย์สามมันเก้าศูนย์สามก็เลยได้
แต่งวดนี้ก็สิบ่หลายโตดอกงวดนี้เฉพาะเลขต้นไม้นี่หนึ่งสอง
บ่ บ่ บ่มีเลขหกเลขเก้าถ้าเป็นเลขหกเลขเก้ามันจะ
บ่
มันจะมันจะกันกลับหัวเนาะอันนี้เลขหนึ่งสองบ่รู้สิกันแบบใดล่ะ
แม่น อืม มันสิไปหลายโต
บ่หลายตัว
ซุ่มเฮาทุนบ่หลายจั่งซี้
แปลกเนาะเวลาไปขอเลขธูปส่วนมากจุดสิเป็นสามตัวแต่ว่ามื้อนี้ไปจุด จุดต้นไม้งวดนี้ไปจุดได้สองตัวก็บ่รู้ว่ามันเป็นความชื้นบ่นะพอไปเบิ่งจนธูปหมดแล้วมันเป็นจั่งใดตัวที่สาม
บ่มีหยัง
อืม
จุดต่อดึงขึ้นมาแล้วจุดก็บ่แตกเสียบไว้แล้วก็จุดมาแล้วก็บ่มีตัวเลขมีแต่สองสี่นั่นล่ะ
อ๋อแสดงว่าเพิ่นจงใจสิให้สองตัวเนาะ
อืม
งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้หกศูนย์สามเอาบ่เป็นเพิ่นเลยให้สองตัว
อืม คันก็คันกับเลขธูปเสียงทายก็เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งนำแน่หนึ่งสองหนึ่งสี่แล้วก็สองสี่นั่นน่ะคิดว่านะตามปกติวันอาทิตย์งวดนี้เลขต้องมีสี่
สองสี่
อืม
มีส่ำนี้
สิบ่หลายโตดอกเออ
หนึ่งสองหนึ่งสี่สองสี่มีส่ำนี้
เออ อืม
บ่แม่นตัวที่ศาลเพิ่นอยากให้ผู้ใส่กางเกงขายาวผู้ใส่กางเกงขาสั้น
อ่า
เคยเห็นสอง
สรุปว่าเพิ่นว่าเพิ่นเน้นซ้ำนี้เด้อพี่นะพี่น้องสองสี่หนึ่งสี่หนึ่งสองนะคะ
ยังมันทำ
มีแต่เลขสองตัวตัวที่เพิ่นเน้นมีแต่เลขสองตัวเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยคือสิบ่มีโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
เอองวดนี้ละมันเหลือบ่กี่มื้อแล้วให้เป็นโค้งสุดท้ายคือมื้อนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะบ่มีแล้วโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ
อืม
อ้าวขอบคุณพ่อบุญนำหลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้ให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อบุญนำนะคะ
นี่นี่
เพิ่นบ่รู้ว่าเราเสียตั้งกล้องคือบ่เบิ่งในช่อง <laughs> มา
บ่แม่นเพิ่นจะเต่าตัวน้อยจัง
ปิดก่อน ปิดก่อน
ฮะ
มีเต่าตัวน้อยๆซะ
อืมเพิ่นว่าเลขเต่าเต่าตัวน้อยๆเท่าเท่อนิ้วโป้งมือมันเอาบ่ได้มันลูกเต่ามันต้องตัวใหญ่
อืม มันลูกเขาหน้าก็เป็นพ่อเป็นแม่เขาใครอยู่ เออ
เป็นพ่อเป็นแม่แล้วจั่งสิเอาได้แม่นบ่คะต้องเป็นเต่าตัวใหญ่เต่าตัวน้อยๆเท่อ
อืมอืม อืม อืม ตามความเชื่อเฮานะ
ยังบ่ทันเท่อกำปั้นอยู่เนาะเอาบ่ได้นะคะ
เออ อืม
เบิ่งเด้อพี่น้องตั๊กแตนแม่ดาวนะคะตั๊กแตนเต็มเลยนะคะเพิ่นเลี้ยงตั๊กแตนนะคะฟาร์มตั๊กแตนกางมุ้งให้เพิ่นอยู่นะคะนะคะแล้วก็ปลูกหญ้านะคะปลูกหญ้าให้ตั๊กแตนปลูกหญ้าให้งัวนะคะฟาร์มของแม่ดาวนะคะสุดยอดอีหลีนะคะ